ไข่ไหมจ้าไข่ไหมทุกท่านนี่เป็นไข่ไหมชุดที่เก้าและชุดที่สิบนะทุกท่าน ก็ไข่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็จะมีพร้อมส่งนะเราจะเริ่มส่งพรุ่งนี้นะครับผม วัน วันนี้ก็จะได้อีกประมาณสิบไหมรุ่นนี้จะได้ไข่ทั้งหมดประมาณสามสิบแผ่นนะครับทุกท่าน เพราะตอนนี้มันได้ยี่สิบสองแผ่นนะครับผม อันนี้เป็นที่เหลือเศษเหลือนะ กี่เกี้ยมก็ดูดูทุกท่านจิ้งจกมันชอบมา ดันไอ้ชามที่เราครอบเนี่ยครับทุกท่านออกนะนะครับผม พันธุ์พื้นบ้านนะครับท่านเดี๋ยวถ้าได้สนใจก็ติดต่อสั่งเข้ามานะเดี๋ยวเราจะส่งรูปให้ดูแล้วก็จะได้แจ้งรายละเอียดนะครับผม ครับอันนี้ก็ยังไม่เก็บเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไอ้ ไอ้แม่บี้ออกนะทุกท่าน ไข่ดีอยู่นะครับผม ไข่หนาดีอยู่นะใส่แผ่นละห้าสิบห้าตัวถึงหกสิบนะครับผมท่าน เนี่ยนะครับผม พอดีรอบนี้ไม่เยอะเราก็เลยใช้ชาม ขนาดใหญ่อยู่นะนะครับผมเพราะว่าถ้ามันไม่พอเราก็ใช้ขนาดเล็กถ้ามันบางเราก็จะเสริมให้นะครับสำหรับไข่ นะครับ ไข่งามอยู่เด้อทุกท่านไข่ไหม ไข่ดีดี เดี๋ยวพันนางสีแม่กำลังจะส่งมาให้นะทุกท่านพันไหมนะ กำลังให้ยายคัดลังให้อยู่นะ ครับ วันแม่กำลังให้ยายคัดลังให้อยู่ นี่ครับท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เด้อทุกท่านเด้อ